สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอย่างเช่นเคยนะกับช่อง TWOTHETRIP นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวครับโรงแรมที่แม่สอดนะครับ ซึ่งโรงแรมที่แม่สอดเนี่ย ซึ่งผมชอบมากเลยโรงแรมที่นี่นะครับ ชื่อว่าโรงแรม B2 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปชมข้างในครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ เราก็ได้อยู่ห้อง 406 นะครับ ในส่วนในห้องนะครับก็จะมีนี่เลยครับ ห้องครัวนั่นเองนะครับ ข้างในก็ไม่น่าจะมีอะไรผมว่าน่าจะเป็นโล่งๆ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ นี่เลยครับ โอเคมากนะครับ ที่สำคัญคือ มีไดร์เป่าผมให้ด้วยประเด็น และส่วนของในห้องนะครับ จะมีห้องรับแขกด้วย แล้วก็จะมีโซฟา มี ทีวีให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโซนเป็นห้องนอนนะครับ นี่เลยเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนะครับ นี่นะครับ ข้างในห้องนอนก็จะมีทีวีนะครับ แล้วก็ห้องนอนแล้วก็ที่เก็บเสื้อผ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้อุณหภูมิก็น่าจะแค่ 27 องศานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวห้องพักนะครับของ B2 แม่สอดนั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนตัวก็ชอบเพราะว่ามันมีสัดส่วนดีนะครับ ซึ่งมีห้องนั่งเล่นให้นะครับ มีห้องนอนให้นะครับ แล้วก็มีเครื่องครัวแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งโดยรวมก็จองมาแค่ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと。叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。